적으로 그런 거라고. 어쩌면 모든 걸 잃을 수도 있어요. 나도 알아. 은호 형이 날 떠나서 그래서 괜찮아진다면 난 상관없어.
เราจะขอเรียนเชิญคุณ Mew Suppasit ครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณคิมฮันยางขึ้นมาด้วยนะฮะ ขอเชิญขึ้นมาเลยฮะอ่าคุณมิวฮะ เชิญฮะ และเพื่อที่จะให้การสัมภาษณ์นะครับ ราบรื่นนะครับ เราจะมีล่ามอีกท่านหนึ่งนะฮะ มาคอยแปลให้กับคุณคิมอยู่ข้างหลังนะฮะ จะได้ทราบว่ากำลังพูดคุยอะไรกันนะครับ ครับ มิวนี่อื้อหือตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะไทยเกาหลีแล้วฮะ global แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
<laughs> นะฮะก็เอ่อคุณมิวเนี่ยก็เป็นนักแสดงแล้วก็นักร้อง แล้วก็มีผลงานที่มี collab กับศิลปินเกาหลีอยู่บ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็ไปเกาหลีมาด้วยเนี่ยคุณอะใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับผม
ชอบกินอะไรในเกาหลีฮะ
ชอบกินเนื้อย่างครับ
<laughs> โอเค โอเคอ่าเขาเขาบอกว่าอย่านอกเรื่องนะฮะ ขอโทษนะฮะ <laughs> โอเคอ่ะก่อนอื่นฮะเดี๋ยวจะให้คุณมิวเนี่ยกล่าวสวัสดีแนะนำตัวแล้วก็พูดว่าพูดถึงบทที่ตัวเองได้รับหน่อยดีกว่า
ครับผมก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ก็สำหรับเรื่อง Love is Like a Cat นะครับผมก็รับบทเป็นนักแสดงที่ทำงาน <laughs> เป็นนักแสดงที่รับบทเป็นนักแสดง
อ๋อ
ครับผม ที่ทำงานทั้งในไทยกับเกาหลีครับผมชื่อว่าพีอูโน่ครับ
อ๋อ พีบูโน่
พีอูโน่
พีบูโน่ไปเกาหลีเหรอฮะ
ใช่ เน่ฮะ
โอ้แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็พีอูโน่ครับผมเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบเย็นชามากๆผู้จัดการเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์มันหน่อยละ
ครับ อ๋อ
มันเย็นชาไปข่าวไม่ดีเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวจริงมัน <laughs> เย็นชาไปอะไรอย่างงี้เขาเลยรู้สึกว่าอยากให้ภาพลักษณ์ของเขาดูมีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้นครับ
อ๋อ อ่าประมาณนั้นนั่นเองนะซึ่งถามหน่อยดีกว่าว่าจริงๆอ่ะอันนี้ประสบการณ์โดยตรงผมเลยนะ
ครับ
ตอนผมได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณมิวครั้งแรกเนี่ยจริงๆก็รู้จักมิวอยู่แล้วแหละ
ใช่
แต่ว่าผมก็ได้โพสต์ในโซเชียลผมด้วยว่าภาพที่ผมเห็นอยู่ในหัวผมของมิวอ่ะกับตัวตนที่เมื่อได้เจอมิวอ่ะเหมือนคนละคนกันเลย
ครับ แต่ทำไมนะ
เหมือน เหมือนในเรื่องนี้เลยไหม
คือถ้าอุโน่อะ
เออ
มันเย็นชายังไงจริงๆมันเย็นชาอย่างนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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 
โอเค จะไม่จะไม่ค่อยเหมือนครับเพราะว่า
อ่า
ของของพีอุโน่นะครับผมด้วยมันจะมีปมบางอย่าง
อ่า อ่า
ที่จะถูกเล่าภายในเรื่องว่าทำไมเขาถึงต้องมีบุคลิกแบบนี้
อ่า อ่า
ทำไมเขาต้องแสดงออกอย่างนี้
อืม
แล้วก็ปัญหาหลักๆของเรื่องนี้คือชื่อเรื่อง Love is like a cat ใช่ไหมครับผมแต่ว่าไม่มีแมวในเรื่องเลย
อืม โอเคโอเค
จะเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสุนัขครับผม
ครับ
ครับแล้วพี่อูโน่เนี่ยเขาเป็นคนที่เกลียดสัตว์มากๆเขาจะไม่สามารถแตะต้องสัตว์ตัวไหนได้เลยแต่ว่าดันต้องมาเลี้ยงสุนัข
อ๋อ โอเค
แล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นนายเอกครับผมเขาก็จะเป็นสัตวแพทย์
ครับ ครับ ครับ
ที่ดูแลสุนัขอยู่
อา
แล้วก็ต้องมาทำ mission เพื่อถ่ายรายการอะไรบางอย่างด้วยกัน
ครับ
ก็เลยเกิดในเรื่องขึ้นมาครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ Love is like a cat ที่ไม่มีแมวแต่มีหมาแทนนะฮะ
ครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ผมก็งงชื่อเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวถามมิสเตอร์คิมนิดหนึ่งนะฮะเอ่อมิสเตอร์คิมฮะเป็นไงบ้างครับได้ถ่ายได้ร่วมงานกับมิวฮะ
어, 뮤 씨가 어, 현장에서 너무 스태프들하고 잘 어울리고 그다음에 다른 배우들하고도 그다음에 이제 주연을 맡았던 제이엠하고도 굉장히 케미가 좋아가지고 어, 어, 어떻게 보면은 저희들은 같이 일하게 된 게 너무 좋았고 사실은 제가 Y 시리즈를 처음 봤을 때 어, 제일 먼저 본 작품이 뮤 씨의 작품이었어요. 그래서 한번 언젠가는 꼭 일을 해보고 싶다 그런 어, 생각을 가지고 있었습니다. 그래서 저도 어떻게 보면 팬이라고 할 수 있죠. 네.
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกว่าคุณมิวเข้ากันกับทีมงานเกาหลีได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เคมีกับคุณ เจ เอ็ม นะคะที่เล่นคู่ด้วยกันก็ดีมากๆด้วยต้องบอกเลยว่ามิสเตอร์คิมอะค่ะเขาดูซีรีส์วายเรื่องแรกก็คือซีรีส์วายที่คุณมิวเล่นต้องบอกเลยว่าเขาเลยบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับคุณมิวเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับนั่นคือที่มาที่ได้ร่วมงานกันนั่นเองนะครับอ่าถามมิวนิดหนึ่งฮะว่าจริงๆไปถ่ายอ่าถ่ายทำละครในประเทศเกาหลีมันก็ต้องมีความยากลำบากในด้านวัฒนธรรมหรือว่าภาษาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างฮะ
ยากมากครับ <laughs> ยอมรับว่ายากมากๆมากๆมากๆจริงๆเลย
เออเหรอเอา
คือด้วยด้วยความที่นักแสดงทุกๆท่านภายในเรื่อง
อ่า
เป็นเกาหลีหมดเลย
<laughs>
แล้วมีเราเป็นคนไทยคนเดียว
โอเค
คือคือมันคือมันจะมีพล็อตอะไรบางอย่างที่ทำให้ดู
อ๋อ
make sense ขึ้นมานะครับในการที่เราพูดไทยแล้วทุกคนพูดเกาหลี
อ่า
ก็คือต้องไปดูภายดูภายในเรื่อง
โอเค
แต่ว่าเราอะต้องจำหมดเลยว่านักแสดงกี่คนที่เขามาเล่นกับเรา
อ่า
แล้ว dialogue แต่ละอันของเขาว่าพูดว่าอะไรบ้างแปลว่าอะไรแล้วการ
อ๋อ
react มันเป็นยังไง
อ๋อ
เพราะว่าคือ body language ของของไทยกับเกาหลีก็จะมีความแตกต่างกันอีก
อ่า
การตกใจของเรากับเขาไม่เหมือนกัน
อืม
การที่เราแบบอารมณ์ไม่ดี การแสดงออกไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้มันดูกลมกล่อม
อืม
ยากมากครับ
ยากใช่ไหมครับแต่ก็ผ่านมาได้
ครับ ผ่านมาแล้วครับ
อ๋อผ่านมาแล้วนะครับอ่างั้นเอาอย่างงี้ดีกว่าถามว่ามี moment ไหมมีมี moment ที่แบบว่าเราแบบลืมไม่ลงในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยมี episode หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าบางอย่างที่แบบเป็น culture shock ก็ได้
เอาเอาเอาเป็นซีนซีนหนึ่งแล้วกันครับ
โอเค
เป็นซีนซีนหนึ่งที่ลืมไม่ลง เพราะว่าเป็นซีนที่เหมือนดราม่า
อา
แล้วเราก็ร้องไห้น้ำตาไหลกับสุนัขครับ
ครับในเรื่อง
แล้ว
Like a Cat เนี่ยนะครับ
ใช่ครับในในสุนัขในเรื่องแมวครับ
โอเคครับ โอเคครับครับๆๆอาๆๆอืม
ก็น้ำตาก็ไหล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 เสร็จ น้องหมาต้องอยู่ตรงนี้
อะฮะ
แต่ถึงเวลาน้องเขาคิดถึงเจ้าของ เขาก็เลยลุกแล้วก็เดินออกจากเฟรมไปเลย ผมก็ร้องไห้ อยู่แล้วกลับมาที่ต่อ ยังถ่ายไม่เสร็จเลย
<laughs> อ๋ออ๋อ
แล้วก็ต้องร้องไห้ใหม่เพราะว่าคือพอน้องคือพอเราเล่นกับสุนัขเนี่ย
개가 나 죠.
อ่า
เขาก็จะ control ได้ในบางส่วนแต่บางส่วนก็อาจจะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ครับ อ
ก็เลยืต้องใช้เวลาเยอะครับผม
ม อืมอ่าจริงๆผมแอบได้ยินนักแสดงไทยบอกว่าโอ้ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือความหนักในการทำงานทีมงานไทยจะอ่าอารมณ์อร่วยมากกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือจะอารมณ์อร่วยมากกว่าไทยเกาหลีจะแบบทำงานหนักมากสมชื่อเลยจริงไหมฮะ
อุ้ยนี้ไม่ไม่ได้ไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่ไม่เจอปัญหานี้เลย
อ่า
ทีมงานทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็ทำงานแบบเป็นกันเอง
อ่าฮะ อ่า
ก็ถามว่าชิลไหมก็ไม่ได้ชิลหรอกแต่ว่าทุกคนตั้งใจทำงานใน part ของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
แล้วก็ทำให้การทำงานนะผ่านไปด้วยดีมาก
อ่างั้นสุดท้ายแล้วฮะก็คืออยากจะให้คุณมิวเนี่ยพูดแบบ final เลยว่าทำไมทุกคนต้องดูเรื่องนี้ฮะฝากผลงานหน่อยฮะ
ๆฝากผลงานนะครับ
โอเค
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Love is Like a Cat ด้วย ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจมากๆ แล้วก็นักแสดงทุกๆท่านทีมงานทุกๆคนตั้งใจมากๆจริงๆ ในเวลาที่จำกัดด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นซีรีส์ที่มีความต่างทางภาษา โดยส่วนตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่าผลงานที่ออกมาจะเป็นในทิศทางไหนบ้าง มันจะกลมกล่อมไหมในรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แต่ถ้าถ้าถามถึงเนื้อเรื่องความสนุกมีแน่นอนครับผม แล้วก็คิดว่าทุกคนคงจะ happy ที่ได้ดูเรื่องนี้ครับ
แน่นอนครับยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะฮะ Love is like a Cat ยังไงก็ขอขอบคุณคุณมิวด้วยนะฮะขอเสียงปรบ
한 가지 더.
ขอบคุณครับ
มือให้คุณมิวด้วยฮะ
한 가지 더.
อ้าวมีเรื่องจะเสริมเหรอฮะ
คุณคิมขอเสริมนิดนึงค่ะ
아, 우 리 그 뮤 배우님이 거기서 현장 뒤에서 그 제이엠하고 이렇게 대기할 때 맨날 게임을 하고 있었어요. 같이.
ต้องบอกเลยค่ะว่าตอน
포켓몬 게임이었 죠.
ตอนระหว่าง
อ่ะเนี่ยเนี่ย
아, 그 모습이 너 무 귀엽고 좋아가지고 근데 그게 화면에 고스란히 녹아 있어요.
รอนะคะ
그런 케미가. 그래서 아마 기대를 하셔도 좋을 것 같습니다.
ก็คือคุณคิมเสริมนะคะว่าต้องตั้งหน้าตั้งตารอซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆอะค่ะในระหว่างพักคุณมิวนะคะกับคุณ เจ เอ็ม ที่เล่นด้วยกันนะคะเขาจะแอบไปเล่นเกมกันสองคนใช่เขาแอบไปเล่นเกมกันสองคนค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเขาว่าเห็นทางเคมีของคุณมิวกับทางคุณ
อ๋อ
เจ เอ็ม ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยติดตามดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อันอันนี้เขาไม่ได้ดุใช่ไหมฮะ
อันนี้เขาไม่ได้ดูเราใช่ไหมว่าเราเล่นเกมอยู่ระหว่าง
예?
อู้
ถ่ายทำ
전 혀 화 나지 않았어요.
งานอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะไม่ได้ดุเลยไม่ได้ดุเลยค่ะ
전혀 화나 지 않았어 요.
อ๋อโอเค
ไม่คือคือคือด้วยความที่เหมือนเราอยากจะรู้ว่าเคมีที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
อืม อ่า
วิธีการก็คือเราจะหาสิ่งที่ชอบระหว่างทั้งสองคน
อืม
แล้วก็ลองทำด้วยกัน จะได้เป็นการแบบทำลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยครับผมสรุปไปไปมาๆก็ได้เพื่อนเล่นเกมเพิ่ม
อ๋อ
ปัจจุบันกลับมาก็ยังไลน์หากันเล่นเกมกันอยู่เลย
อ๋อเหรออ๋อโอเคครับนี่คือเสน่ห์ของมิวนะฮะยังไงขอเสียงตบมือให้กับมิวอีกครั้งหนึ่งฮะ
ขอบคุณครับ